ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ที่รักทุกคนนะคะ อ่า นึกว่าวันนี้จะไม่มี topic จอดำใช่ไหม มีค่ะ พอดีนางฟ้าทำนู่นนี่นั่นนะคะ ตอนนี้ว่างแล้วก่อนที่จะปิดไฟนอน อุ้ย ปิดไฟแล้วสิ ก่อนที่จะคุมโปงนอนนะคะ ใครแบบว่านอนหนาว นอนเปล่าเปลี่ยวเหมือนเราบ้างยกมือขึ้นสิ ขอเสียงคนโสดหน่อยนะคะ เรามาอ่านพลังงานไพ่วันนี้ให้เอาใจคนโสดหรือว่าคนที่แบบว่าเพิ่งหย่าร้างเลิกลา โสดหมาดๆ โสดสะเด็ดน้ำ โสดแบบแห้งเหี่ยวเปล่าเปลี่ยวเอกาโสด ข้ามภพข้ามชาติ อะไรก็ได้ที่เป็นคนโสดนะคะ มาค่ะ พลังงานของค่ำคืนนี้คือ ใครกำลังแบบ รู้สึกว่าคุณคือ soulmate ของเขานะคะ พลัง เอ่อ ชื่อ topic คือใคร คิดว่าคุณคือ soulmate ของเขานะคะ เรามาดูซิว่าจะตรงกับใครหรือเปล่า แล้วคนคนนั้นจะเข้ามาเมื่อไหร่ยังไงอะไรนะคะ พลังงานไพ่สามใบที่นางฟ้าหยิบได้นะคะ so good มากๆเลยค่ะ เป็น Major Arcana ทั้งสามใบเลยนะคะ มีนะคะไพ่ Strength นะคะ The Emperor Hierophant Strength The Emperor Hierophant อู้หนักแน่นบึกบึนไม่เกรงใจใคร คนที่คิดว่าคุณคือคู่ของเขา soulmate ของเขาคือราศีสิงห์ ราศีเมษ The Emperor แล้วก็มีนะคะ อีกอันนึง Hierophant ราศีพฤษภ พฤษภสิงห์เมษ ทำไมล่ะสามคนนี้ป๋าสปอร์ตใจดีนักบวชใจดีหรือเจ้าป่าเจ้าสิงโตนั้น คนที่คิดว่าคุณคือ soulmate คู่จิ้นคู่แซ่บหรือว่าคู่แบบว่าเจอกันในฝันมากี่ครั้งต่อกี่ครั้งเราก็ไม่รู้ พลังงานของคนที่แอบรัก แอบมอง แอบชอบ แอบส่อง อยากได้คุณเป็นคู่ชีวิต แล้วก็ห่วงกังวลเสน่หาคุณรักคุณเหลือเกินนะคะ มีคุณลุงราศีเมษนะคะ เจ้าป่าราศีสิงห์ แล้วก็นักบวชสายบุญจิตใจดีราศีพฤษภนะคะ ทำไมเขาถึงคิดว่าคุณคือคู่ soulmate คู่ twin flame ของเขาล่ะ เพราะว่าเวลาที่เขาหลับตาลงก็คิดถึงคุณ ตื่นมาก็ยังคิดถึงคุณ เอ๊ะ ทำงานทำ activity ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ในแต่ละวัน เช้าจนจรดเย็นเนี่ย ทำไมก็ยังคิดถึงคุณ อ๋อ เพราะว่าเขารักคุณนั่นเองค่ะ คนที่รู้สึกว่าคุณเนี่ยคือคู่ soulmate คู่จิ้นของเขานะคะ ความเป็น Strength คุณกับเขาเวลาที่อยู่ด้วยกันน่ะ ทำไมมันถึงได้มี passion ต่อกันมากมายขนาดนั้นนะ ราศีสิงห์รู้สึกว่าคุณเนี่ยคือความนุ่มนวลความอ่อนโยน ความละมุนในหัวใจเขา เขาเวลาที่เป็นห่วงคุณคิดถึงคุณอยากรู้เรื่องราวหลายสิ่งหลายอย่าง passion ในแต่ละวันของคุณเนี่ยเขารู้สึกสบายใจ คุณคือความสบายใจ คุณเป็นเหมือนบ้าน คุณคุณเป็นเหมือนผู้หญิงกำลังลูบคลำสิงโตตัวนี้หยุมหัวอยู่ เกาให้นวดให้ พลังงานคือคุณคือความสุขในทุกสิ่งของเขานะคะ ราศีสิงห์คิดว่าคุณคือเจ้าของหัวใจเขาเป็น soulmate กับเขานะ เขาอยากมอบหัวใจอยากยัดเยียดความสุขให้คุณ แล้วก็อยากอ้อนอยากนัวเนียคุณ แล้วก็อยากทำสิ่งนั้นสิ่งนี้กับคุณ ใครเข้ามาเขารู้สึกว่ามันไม่ใช่ มันไม่โดน มันไม่โอเค มันไม่ปังอ่ะ แต่กับคุณมันเป๊ะปังกะละมังถังหม้อไปหมดเลยนะคะ ส่วนอีกหนึ่งคนนั้นผู้ชายใจร้อน อาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการ เจ้านายคุณ หรือเป็นบอส หรือว่าเป็นคู่ค้าทางธุรกิจที่มีอำนาจมีบารมี เป็นคนทางไกลเป็นชาวต่างชาติได้ บางคนอาจจะแบบว่าเคยแต่งงานผ่านการหย่าร้างมีครอบครัวมาแล้วได้ ราศีเมษป๋าคนนี้นะคะ ลุงหนวดคนนี้รู้สึกว่าฮะทำไมได้เจอหน้าน้องเนี่ยได้เจอหน้าหนูรู้สึกว่าทำไมใจมันตุ้มตุ้มต่อมต่อมใจมันระทวยเต้นตึบตับตึบตับก็เพราะว่าคุณคือคนที่โดนใจเขา คุณเหมือนเป็นแบบว่าคนที่เขาเสก manifest มาให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลส่งมาให้ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลก็ส่งคุณมาอยู่ตรงหน้าเขา พลังงานของคนที่คิดว่าคุณคือ soulmate เขา คู่แท้คู่จิ้นคู่ twin twin flame คู่แซบของเขาก็คือ ป๋าสปอร์ตใจดีคุณลุงคนนี้นะคะ ราศีเมษ คนทางไกลคนมีอันจะกินนะคะ และอีกคนนึงคือราศีพฤษภ คนที่แบบว่าธรรมะธรรมโม อดหลับอดนอน ทำสมาธิสวดมนต์เดินจงกรมเข้าวัดทำบุญปฏิบัติธรรม แล้วก็เป็นคนที่ยึดมั่นถือมั่นในศีลธรรม เขามองว่า ปกติอะแค่ปฏิบัติแค่แบบว่าจิตใจดีงดงามชีวิตเราก็ดีอยู่แล้วนะ เข้าทางธรรมแบบว่าโอ้ก็มีความสุขอะตื่นมาทำสมาธิสวดมนต์แล้วก็แบบว่าไปทำงานกลับมาก็เดินจงกรมทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ปฏิบัติยึดมั่นถือมั่นในคุณงามความดีที่เขามี แต่เมื่อได้มารู้จักคุณเนี่ยรู้สึกว่าแบบโอ๊ยอยากจะบอกให้คุณรู้ว่าเนี่ยเธอไปทำบุญกับเราไหมไปทำสิ่งนั้นสิ่งนี้กับเราไหมคุณกับเขาอาจจะเป็นคนสายบุญก็ได้นะคะเขาก็เลยมองว่าคุณคือ soulmate เหมือนเขาจังเลยอ่ะ คุณคือ twin flame ในชีวิตเขา คุณคือความรัก ความงดงามที่เขาอยากจะบอกว่านำพาคุณไปสู่หนทางแห่งธรรมะ เปิดจักระตาที่สาม ตาที่ห้า ตาที่เจ็ดไปด้วยกัน สาม ห้า เจ็ด เก้า ใดๆก็แล้วแต่คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่ตื่นรู้แล้วก็ปล่อยวางหลายสิ่งหลายอย่าง แต่เมื่อมีคุณเข้ามาในชีวิตเนี่ย โอ้ยิ่งตื่นรู้ยิ่งเบิกเนตรไปใหญ่ แต่สิ่งหนึ่งที่ทำไม่ได้คือปล่อยวางไม่ได้ ปล่อยวางที่จะปล่อยคุณไปไม่ได้ เพราะว่าใจของเขาเนี่ยมันบอกว่ารักคุณเหลือเกินค่ะ แสนรัก แสนห่วง แสนเสน่หา แสนคิดถึงเหลือเกิน คุณทำให้เขาห่วงกังวล แล้วก็ความอ่อนโยนนุ่มนวลของคุณเนี่ย ทำให้นักบวชจิตใจดีคนนี้ก็ยิ่งนุ่มนวลไปใหญ่เลย จากที่เขาเคยพูดช้าๆ พูดเพราะๆเนี่ย อ่อนโยนอยู่แล้วในสายตาผู้คนรอบข้างเนี่ย พอได้มาเจอคุณเนี่ย ความน่ารักความน้ำทิพย์ชโลมหัวใจของคุณเนี่ยก็ทำให้เขายิ่งแบบว่าเคลิ้มไปใหญ่นะคะ นี่คือพลังงานของใครที่คิดว่าคุณคือ Soulmate Twin Flame คู่แท้ของเขา และเขาอยากจะจีบคุณอยากจะตื้อคุณอยากจะบอกว่าสอยคุณลงมาจากคานให้ได้ เอ๊ะ ได้ข่าวว่าคุณเพิ่งโสดอยู่หมาดๆนี่ มีราศีสิงห์ ราศีเมษ ราศีพฤษภ หรือบางคนอาจจะมีสามราศีนี้อยู่ในชีวิตอยู่แล้ว แล้วก็เป็นได้นะคะ แบบสวยเลือกได้อะโสดแล้วสวยเลือกได้อะนางฟ้าก็ไม่รู้สินะ เข้ามาทั้งสามคนเลยเราก็ไม่รู้จะเลือกใคร เอาที่คุณชอบ เอาที่คุณสบายใจ เอาที่คุณเป็นสเปคเลยค่ะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะคะ สามคนนี้นะคะ สาม สามบุคลิก สามท่าทาง สามลักษณะนิสัยที่นางฟ้าบอกไปอ่ะ เขามองว่าคุณคือ soulmate เขามองว่าคุณคือคนที่เขาอยากได้ อยากมาเป็นคู่บุญคู่บารมีร่วมสร้างบุญร่วมสร้างบารมีไปด้วยกัน แล้วก็อยากเอามาประดับแบบว่าหัวใจเป็นตุ๊กตาหน้ารถนะคะ เหมือนแบบ <coughs> ประมาณว่าถ้ามีคุณอยู่ในชีวิตอะ ชีวิตเขาต้องดีขึ้นเป๊ะขึ้นปังขึ้น โดยเฉพาะราศีเมษเนี่ยผู้ใหญ่ป๋าสปอร์ตใจดีเนี่ยอยากได้คุณขนาดที่ว่าโอ๊ยถ้าได้น้องหนูมาประดับบารมีพี่นะ พี่คงแบบว่าอืมอยู่อย่างสง่าผ่าเผยเพราะว่ามีแฟนสวยแฟนหล่อ คุณอาจจะเป็นคนที่สวยน่ารักใจดีตัวเล็กสเปคป๋าใดๆเหล่านั้นเลยนะคะ และพลังงาน พลังงานของคนเกิดราศีสิงห์นะคะ เจ้าป่าคนนี้นะคะ อาจจะมองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่เข้าถึงเขาเข้าใกล้เขาได้มากที่สุด เพราะว่าคนอื่นเนี่ยเขาปิดกั้นตัวเอง เขามี safe zone เขามีกำแพง ลึกลับเข้าถึงยากอ่ะ ราศีสิงห์อ่ะ คุณกับเขาอาจจะเกิดปีขาน ปีงู ปีไก่ ปีลิง ปีกระต่าย ปีหมานะคะ ปีแพะ แล้วก็ปีหมูได้นะคะ พลังงานของคนคนนี้นะคะ รักคุณจังเลยค่ะ แล้วก็ชอบมากๆเลย แล้วก็อยากให้คุณลงจากคานเถอะ ไม่รู้ว่าโสดมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ถ้าโสดมาตั้งแต่อดีตชาตินะ อดีตชาติพี่ก็ตามชอบตามจิต ตามเกี้ยวพาราสี ตามเทียวไร้เทียวขือน้องมาน้องไม่รู้เลยเหรอนะคะ พลังงานของพฤษภเมษสิงห์อยากบอกว่าเธอเราเนี่ยแหละคือตัวจริงเสียงจริงคู่จริงของเธอมาแล้วนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลเหวี่ยงเขามารักคุณข้างรักข้างใครแล้วก็เสน่หาคุณบุคคลเหล่านี้นะคะ อยากบอกคุณว่าใช่มันอาจจะแบบว่าต่างละ ต่างเวลาต่างสถานที่ต่างราศีต่างอายุกัน คุณอาจจะมี passion แบบ ตั้งแต่อายุ ยี่สิบถึงสามสิบ อาจจะไปคบกับราศีพฤษภ ผู้ใหญ่จิตใจดีสายบุญ พอ สามสิบถึงสี่สิบ อาจจะได้เจอ soulmate เป็นแบบราศีเมษ ปาสปอร์ตใจดีสายเปย์หรือแบบก่อนหน้านั้นแบบ puppy love อะ ยี่สิบ สิบเก้า ยี่สิบ อาจจะไปเจอราศีสิงห์ที่แบบว่าหยุมหัวกันมีความสุข โอ้โลดแล่นไปด้วยกันนะคะ เลขแปด เลขสี่ เลขห้า แปดสี่ห้า ห้าสี่แปด บุคคลเหล่านี้อาจจะเกิดวันอังคาร วันเสาร์ วันศุกร์ วันอาทิตย์ วันจันทร์ได้นะคะ เขาอาจจะเป็น soulmate ที่ตามมารักคุณตั้งแต่อดีตชาติกันก็เป็นไปได้ เขาเหล่านั้นส่ง manifest พลังงาน แรงดึงดูดหาคุณทางจิตวิญญาณ หลายคนหลายสิ่งอย่างคิดถึงคุณรักคุณห่วงคุณ ภาวนาให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณ โดยเฉพาะหมายเลขห้าราศีพฤษภเนี่ยไพ่พระสังฆราชเนี่ยรักจังเลยอะเสน่หาจังเลย อ้อนวอนร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุ้มครองคุณ ให้คุณเนี่ยน่ารักใจดีแบบนี้ในสายตาเขา แต่ในสายตาผู้อื่นนะไม่ต้องเยอะ เพราะว่าเดี๋ยวจะโดนแย่งนะคะ เขาก็ไม่รู้ว่าจะมีใครแย่งคุณไปจากเขาหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆ ตอนนี้รักมากๆเลยห่วงมากๆเลยสงสารด้วยเพราะว่ากลัวว่าคุณจะเหงานะคะ นี่คือพลังงานของใครที่คิดว่าคุณคือคู่แท้ Soulmate Twin Flame เสร็จแน่ เสร็จพี่แน่ๆ น้องหนีไม่รอดหรอก ต่อให้น้องโสดมาเมื่อวานนี้ วันนี้พี่ก็จะจีบน้อง เพราะรู้ว่าน้องโสดแล้ว พร้อมสวบน้องทุกเวลานะคะ <laughs> พลังงานคือเขาอะคิดอยู่แล้วว่าคุณคือแบบว่านะ รอคอยเธอมาแสนนาน ทรมานวิญญาณหนักหนา ระทมอยู่ใน อุลา เขาต้องการคุณหมายปองคุณอยากได้คุณเพียงผู้เดียว คุณน่ารักคุณนุ่มนวลคุณอ่อนโยน คุณเป็นสเปค คุณเก่ง คุณฉลาด คุณสวยหล่อในแบบที่เขาต้องการ คุณเป็นคนในแบบที่เขาแบบฝันไว้วาดไว้ วาดไว้เลยแบบเพลงของโบกี้อะว่าแบบ อุ้ย ถ้าหากว่าจบกับคนเก่าแล้วขอให้เจอแบบนี้แบบนี้ แล้วคุณก็มาปรากฏต่อหน้าเขา เสมือนว่าเขาไม่ได้เฟดมาดังที่ต้องการแล้วคุณก็มาอยู่กับเขาในแบบที่เขาแบบว่า โอ้ใช่เลย นี่แหละ คนที่ฉันอยากจะจีบ คนที่ฉันอยากจะเอาเอาให้ได้ บอกทุกคนรอบข้าง คุณแม่ครับ เพื่อนครับ คนในครอบครัวหรือว่าคนในองค์กรว่าแบบอยากได้คนนี้คนนี้ชอบแบบนี้แบบนี้ นี่คือพลังงานของคนที่คิดว่าคุณคือ Soulmate Twin Flame คู่แท้คู่จิ้นคู่แซ่บคู่นัวของเขานะคะพฤษภเมษสิงห์นะคะ เบาๆกรุบกริบก่อนนอนนะคะ บ๊ายบายรักทุกคนนะคะ